วิธีการตั้งค่าเตือนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ oil change มันจะขึ้นตรงนี้นะครับ กดคู่เลยปุ๊บ นาฬิกาจะกระพริบก่อนเลยครับ แล้วก็กด select นี่ผมตั้งไว้ที่ 2,000 นะครับจะตั้งให้ดูใหม่ วิธีตั้งค่าการเตือนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ จะขึ้น oil change ตรงนี้นะครับ กดคู่เลยครับ นาฬิกาจะกระพริบก่อนเลยครับ แล้วก็กด select นี่ผมตั้งไว้ที่ 2,000 โลนะครับ เราจะตั้งใหม่ เรากดตัวนี้เซตแล้วก็ มาตั้งตรงนี้ครับ 2,500 เราจะเอากี่กิโลดี ผมก็จะตั้งที่ 2,000 นะครับ พอเราตั้ง 2,000 แล้วก็กดเซต ปุ๊บ นี่ครับมันจะขึ้นตรงนี้ oil change การแจ้งเตือน ใครไม่ทันก็เปิด รีคลิปดูคลิปใหม่ได้นะครับ สวัสดีครับ